I will show you the grave. <laughs> That's my opener.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของผมกับ Lich King นะฮะ Lich King ก็เป็นอะไรที่ดูแข็งแกร่งแล้วก็โกงนิดนึงนะครับ แต่ก็คงไม่เหนือไปกว่าความสามารถของผู้เล่นนั่นแหละฮะ นอกจากเราจะจัดการกับ Lich King แบบธรรมดาแล้วเรายังสามารถใช้คลาสที่เหลือทั้งหมดทั้ง เก้า คลาสของเราจัดการ เพื่อ unlock Portrait สุดเท่นะครับ เป็น Portrait แบบฟรีๆ เท่ๆของ Paladin นะครับ ถัดมาเรามาดู Corpse Taker บ้างดีกว่าครับ ไล่สี่ได้ สามสาม นะครับ มากับ Bolvar ไล่ห้าได้ หนึ่งเจ็ด ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับ Staple Minion ของ Expansion นี้เลยก็ว่าได้นะครับ มีความสามารถหลากหลายครับ ทั้ง taunt ก็ได้นะครับ Divine Shield ก็ได้ครับ ดูดเลือดก็ได้นะครับ แถมลงได้ทุก deck อีกต่างหากนะสำหรับการ์ดใบอื่นก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันแน่นอนนะครับ ผมว่า Lich King มันก็มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราสู้กับมันเนี่ย มันจะเปลี่ยนเวอร์ชันไปหมายความว่ามันมี Lich King ทั้งหมดเนี่ยเก้าตัวเลยก็ว่าได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้คลาสไหนสู้กับมันนะฮะ ซึ่งก็คือน่าสนใจอยู่นะครับอาทีนี้เป็นช่วงคำถามนะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังเล่น Hearthstone อยู่หรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เล่นไปแล้วนะครับ หรือว่ายังเล่นบ้างแต่น้อย แล้วถ้าเกิด expansion ใหม่นี้ออกมาเนี่ย คุณจะกลับไปเล่นหรือเปล่าสำหรับผมแน่นอนนะครับ ผมว่าจะกลับไปเล่นนิดหน่อย ลองไปดูเปิดสักสิบซองอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามพบใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ